ตอบแล้ว หนิง ปณิตาเผยคำพูดแรก หลังถูกโยงสามีติดหญิงขอแยกทาง เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้ถูกจับตาในเรื่องความสัมพันธ์ และมีข่าวลือเรื่องแยกทางมาแล้วถึง2ครั้งภายในระยะเวลาเดือนเดียวเท่านั้น สำหรับคู่ของนักแสดงผู้จัดอย่างหนิง ปณิตา กับสามีหนุ่มนักกิจการ จินจรินทร์ธรรมวัฒนะ หลังจากที่แม่หนิงพาลูกสาวไปเที่ยวพักผ่อนที่เกาหลี กลับมาทำงานก็ขอลุยงานละครอย่างเต็มที่ และแม่หนิงเองก็เมินดราม่ากระแสข่าวลือที่ชาวเน็ตจับโยงมาด้วยโดยล่าสุดวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2566 ทีมข่าวดังได้ต่อสายตรงไปสอบถามหนิง ปณิตาและจินจรินทร์ถึงกระแสข่าวดังกล่าว แม่หนิงได้ตอบว่ายังไม่พร้อมที่จะคุยเรื่องนี้ในตอนนี้ ทางด้านของจินได้ตอบกลับเพียงสั้นๆว่าตอนนี้ติดประชุมอยู่ อย่างไรก็ตามรอให้ทั้งคู่ออกมาเคลียร์เองจะดีกว่า และรอฟังความจริงจากปากของทั้งคู่ซึ่งก่อนหน้านี้สำหรับข่าวลือดังกล่าว เรียกได้ว่างานเข้ารับวันวาเลนไทน์สำหรับหนิง ปณิตาธรรมวัฒนะ หลังโดนโยงเป็นนางร้ายใจบุญขนของออกจากบ้านสามี โดนโยงจินจรินทร์ธรรมวัฒนะ เพราะสามีติดหญิงอื่นถึงขั้นมาขอแยกทาง ซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านหนิง ปณิตาโพสต์ข้อความปริศนากลางอินสตาแกรมเอาไว้ว่า หนังสือมีสิ่งต่างๆหลากหลายให้ศึกษา ทดลองอ่านดูก่อนที่จะตัดสินใจว่าน่าเบื่อบางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นประโยชน์และมองผ่านมันไป วันหนึ่งมันอาจจะมีค่าสำหรับเรา แล้วในตอนจบก็จะรู้ว่าหนังสือประเภทไหนเหมาะกับเราที่สุด โดยหลังจากนั้นทางด้านหนิง ปณิตาโพสต์ครั้งแรกหลังกลับมา หลังโดนโยงข่าวลือสามีติดหญิงขอแยกทาง สาวหนิง ปณิตาได้ออกมาโพสต์ข้อความ พร้อมกับระบุเอาไว้ว่า กลับมาทำงานที่เรารักกันดีกว่า ใกล้ละ ลุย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  อยากได้พระนางเป็นใครว่ามา เปิดโหวตงานนี้ทำเอาแฟนๆแห่แสดงความคิดเห็นกันมากมาย โดยก่อนหน้านี้ทางด้านหนิง ปณิตาไปร่วมทริปดิวงานยักษ์ เซวาสมดำ in Korea เซวาอันยองโซ พาตัวแทนเซวาไปเที่ยวเกาหลีพร้อมกับผู้บริหาร อุกเบญจกิติและวุ้นเส้นวิริฒิพา พร้อมกับลูกสาวน้องนิริน แต่ไร้เงาจินจรินไปด้วย โดยเบื้องต้น หนิง ปณิตาได้ให้สัมภาษณ์ข้ามประเทศว่าทริปนี้หนิงมาทำงานค่ะ หนิงมาอยู่ที่นี่ มีข่าวที่เมืองไทยวุ่นวายอยู่ แต่เชื่อหรือเปล่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะ ที่รู้ข่าวว่าเรามีข่าว ขออนุญาตใช้คำว่ามีข่าวเกี่ยวกับเรา ก็มีรุ่นพี่ส่งมาให้ดูเยอะมาก จนตอนนี้ยังไม่เปิดข่าวอ่าน คือรู้สึกว่าอยากทำงานนะตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อน เดี๋ยวกลับไปแล้วจะเคลียร์ ขอหนิงตั้งใจอ่านข่าวก่อน อ่านรายละเอียดต่างๆ แต่ว่าก่อนบินมาเกาหลีหนิงไปออกงานมา หนิงก็ได้เคลียร์สิ่งต่างๆไปแล้ว หนิงก็ตอบไปแล้ว ให้สัมภาษณ์ไปแล้วทีนึง ก็คิดว่าสัมภาษณ์ตอนนู้นจะจบไปแล้ว ไม่คิดว่าจะมีอะไรเข้ามาอีก ก็เดี๋ยวกลับไปค่อยเคลียร์เอาทีละอย่าง เพราะหนิงเชื่อว่าคนเรามันต้องมีอะไรประดังประเดเข้ามา เรียกได้ว่าคงต้องรอติดตามและจับตากันต่อไป